โอ้ไฮโฮเริ่มจากไทยทะเลเลยวันนี้ ทุกคนสบายดีนะไฮโอตอนนี้นะผมอยู่ที่อากาศโอ้โหบรรยากาศสดชื่นมากเลยดูสิครับ อย่างนี้เลยเดี๋ยวเข้าไปข้างในนะผัดทูก็ใหญ่ตอนนี้นะฮะเตียงก็สะอาดนะฮะโอ้ อย่างนี้เลยบรรยากาศดีมากแล้วก็เข้าไปในห้องนี่อาบน้ำโอ้โห เซ็กซี่โรแมนติกดูวิวทะเลนะฮะแล้วก็ข้างในก็ เนี่ยชาวว่าก็มีโอ้โหสวยมากเลยครับ ผมนะ สำหรับผมส่วนตัวเลยนะครับเกาะนี่นะฮะไม่ได้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ฮิโร่อยู่ที่ไหน ตอนนี้ผมอยู่ที่ คอคูด โมอานะรีสอร์ทนะฮะเป็นยังไงครับบรรยากาศโห สวยสดชื่นแล้วก็ใส่สีขาวนะฮะที่นี่นะ โคคูนะครับผมไม่ได้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับช่วงที่มาก็คือผมช่วงวัยรุ่นนั่นแหละความทรงจำที่ดีๆอะครับนะแล้วก็ตอนนี้มาที่โมอานะรีสอร์ทนะฮะของโคคูนะ โหบรรยากาศอย่างนี้เลยเขาสร้างแบบไม่ให้เสียบรรยากาศเนาะผมว่าอันนี้แหละผมชอบมากเลย สุดยอด วู้